นะครับอยู่ข้างๆองค์พระตรีมูรติมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการอยู่นะครับ ให้บูชาราคาเดิมโปรโมชั่นเดิมนะครับสำหรับท่านที่อยู่ในพิธีในตอนนี้เท่านั้นนะครับก็มารับบูชาได้องค์เล็กสองร้อยบาทองค์ใหญ่สามร้อยบาทหากรับบูชาสององค์ท่านจะได้รับฟรีหนึ่งองค์รวมทั้งหมดสามองค์
ถวายได้เลยครับองค์ไหนก็ได้ครับ
ห้าร้อยบาทหรือว่าท่านอยากจะบูชา พระนารายณ์ทรงครุฑนะครับพระนารายณ์ทรงครุฑเนื้อไม้ก็มารับได้เช่นเดียวกันยังให้โปรโมชั่นเดิมนะครับราคาจากราคาห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทตอนนี้ให้เหลือเพียงสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับรับเสร็จแล้วเดี๋ยวรอสักครู่พอหลวงปู่ท่านมีเวลาท่านก็จะมาจามให้สดๆกันไปเลยนะครับ เอาละครับสำหรับค่ำคืนนี้ความสุขความสมหวังความโชคดีก็จะได้บังเกิดมีแก่ทุกท่านแล้วก็ผมก็ขอบอกกล่าวเอาไว้ว่าขอให้ท่านได้พกพาบูชาพระเครื่องหลวงพ่อทวดรุ่นหลังลายเซ็นสมเด็จธงชัยนะพกพาติดตัวไว้ป้องกันพยันอันตรายป้องกันภัยพิบัติต่างๆได้อย่างดีที่สุดหลังจากที่เราได้เข้าพิธีเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็ให้ไปรับบูชาพระหลวงพ่อทวดได้เลยนะครับ
เอ่อไปหาองค์เดียวพอนะครับ จะไปหาอาจารย์เต่าก็ไปหาอาจารย์เต่าจะไปหาอาจารย์ดุสิตก็หาอาจารย์ดุสิตเนาะ เออออกหาอาจารย์เต่าแล้วก็ออกไปเลยหาอาจารย์ดุสิตแล้วก็ออกไปเลย ฟังรู้เรื่องไหม หากิน หาอาจารย์เต่าแล้วก็ออกไปเลยไปหาอาจารย์ดุสิตก็ออกไปหาเลย เดินกันไปเดินกันมาหาครับ เออพักขบวน
เอาเข้าไปหาหลวงพ่อหลวงพี่พระอาจารย์รูปไหนแล้วนะครับได้รับแบงค์แล้วก็กลับได้
เออใครจะลงยันอาจารย์เต่าหรืออาจารย์ดุสิตก็เตรียมนะ เออผมยกพระไปไม่ได้ลงนะครับไปลงวันช่วงตรุษจีน เอาวางเลยลูกวางเลย ใครจะลงยันฝ่ามือพิฆาตก็เอา อาจารย์เต่าก็ได้อาจารย์ดุสิตก็ได้ เอาแปะเราตรุษจีนเนาะ
เอาละครับท่านใดยังมีเวลานะครับเดี๋ยวท่านพระอาจารย์ดุสิตท่านจะลงยันที่ฝ่ามือ ส่วนยันหลังมือของหลวงปู่นะครับค่อยมาวันตรุษจีน งานปิดทองลูกนิมิตเก้าร้อยเก้าสิบเก้าลูกที่วัดสว่างอารมณ์นี้ก็จะได้เริ่มกันตั้งแต่วันที่แปดกุมภาพันธ์โปรดจดจำไว้ด้วยนะครับวันที่แปดเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะ ที่วัดสว่างอารมณ์มีการปิดทองลูกนิมิตเก้าร้อยเก้าสิบเก้าลูกมีการเปิดให้บูชาพระเครื่องหลวงพ่อทวดรุ่นงามเลิศพระเครื่องหลวงพ่อทวดพิมพ์ต่างๆอีกมากมายหลายรายการเพราะฉะนั้นฝากพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับฝากติดตามเรื่องราวข่าวสารงานบุญต่างๆที่เพจของวัดสว่างอารมณ์หรือลูกศิษย์ลูกหาที่ช่วยกันแชร์ออกไปด้วยนะครับเอาละครับสำหรับค่ำคืนนี้วงดนตรีออสโฟเอสเขาก็พร้อมแล้วนะครับที่จะบรรเลงมอบความสุขความบันเทิงให้กับพี่น้องท่านที่อยู่ตรงนี้รับแบงค์จากพระอาจารย์เต่าแล้วไม่ต้องมารับที่พระอาจารย์ดุสิตอีกนะครับเอาเพียงใบเดียวพอเอาเพียงได้มงคลเส้นเดียวแล้วก็รับแบงค์เพียงใบเดียวก็พอนะครับเพราะวันนี้เป็นแบงค์ขวัญถุงเป็นแบงค์มงคลต้อนรับศักราชใหม่สำหรับตัวของเราเพื่อที่จะให้ตัวของเรานี้มีแต่ความสุขความเจริญมีความก้าวหน้าในอาชีพการงานอาจจะได้มีโชคมีลาภพกพาพระเครื่องหลวงพ่อทวดนิรันตรายของวัดสว่างอารมณ์ติดตัวไว้จะได้แคล้วคลาดปลอดภัยอาจจะได้เดินทางไปไหนใกล้ไกลปลอดภัยทุกที่ทุกทางวันสำคัญแบบนี้โอกาสดีๆแบบนี้อาจจะได้เป็นที่จดจำนะครับจะได้เป็นที่จดจำไว้ในหัวจิตหัวใจของพวกเราว่าวันนี้วันที่สิบเอ็ดมกราคมตัวเรานี้ช่างโชคดีเสียเหลือเกินที่ได้มีโอกาสเดินทางมาถึงที่วัดสว่างอารมณ์มีโอกาสเดินทางมาถึงหลวงปู่แป๊ะ
โยมก็จะจุดพลุให้โยมอ่ะโยมอ่ะที่ นายกสมาคมใช่ไหม อาจจะจุดพลุใช่เหรอ เราไปคุยกับนายกเออเอาไมค์ไปคุยจะจุดพลุให้นายก นายกสมาคมผู้พิการแห่งประเทศไทยใช้ระบบยืนเดินลูกยืนแล้วเดินอย่านั่ง เอาไมค์เลย
ท่านนายกสมาคมผู้พิการแห่งประเทศไทยท่านสุภชีพดิษเทศนะครับ เป็นประธานจุดพลุในค่ำคืนนี้ตอนนี้อยู่ไหนไปแล้ว ไปโน่นแล้วเหรอครับ อ๋อ ทุกท่านนะครับเดี๋ยวเราไปชม วงดนตรีเราไปชมพลุที่สวยงามจาก ท่านนายกสมาคมสุภชีพดิษเทศนะครับนายกสมาคมคนพิการแห่งประเทศไทยนะครับก็ขออนุโมทนาบุญท่านนายกไว้ด้วยในโอกาสนี้นะครับที่ได้มาที่วัดสว่างอารมณ์และก็ได้เป็นเจ้าภาพในเรื่องของการจุดพลุที่สวยงามนั่นเองนะครับหากพี่น้องทุกท่านยังไม่รีบกลับก็เดี๋ยวแวะเวียนไปชมกันนะครับ จุดแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหล น้ำเจเล่เออน้ำมาถวาย เพราะ อย่างนี้ ฮัลโหลฮัลโหล อนุโมทนานะ เออบริษัท เจเล่ก็น้ำมาถวาย คนนึกไปลืมได้หน้าลืมหลัง ได้หลังลืมหน้า ออสเอสก็มาช่วยโดยนายห้าง